อนุวัติแจ้งข่าว รัฐประกาศเคอร์ฟิวเริ่ม สิบสอง กรกฎาคม หกสี่ นี้ เวลา สามทุ่มถึงตีสี่ เยียวยาไหมรอบนี้ ฟังด่วนเลยค่ะ
ถ้าฟังแล้วไม่เข้าใจอธิบายง่ายๆครับว่ารัฐบาลเนี่ยประกาศเคอร์ฟิวสามทุ่มถึงตีสี่แต่ไม่ได้เคอร์ฟิวทั้งประเทศนะครับประกาศเคอร์ฟิวแค่สิบจังหวัด ก็คือกรุงเทพปริมณฑลแล้วก็สี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ ส่วนมาตรการของหกจังหวัดนะครับคือกรุงเทพนนทบุรีปทุมธานีนครปฐมสมุทรปราการสมุทรสาครเนี่ยมาตรการเข้มข้นที่เขาบอกนี่นะฮะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเนี่ยบังคับใช้วันจันทร์ที่สิบสองนะครับ มีอะไรบ้างฟังดูครับ Work from home แบบเต็มรูปแบบแต่ไม่รู้ว่าบริษัทเขาจะ work ด้วยหรือเปล่านะแต่ให้ work from home ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มครับ ร้านสะดวกซื้อตลาดโต้รุ่งปิดสองทุ่มถึงตีสี่ ห้างเปิดได้แค่ซูเปอร์มาร์เก็ต แบงก์ร้านยาร้านมือถือเปิดได้ถึงสองทุ่มแล้วไม่อนุญาตให้กินอาหารที่ร้านนะครับสั่งกลับบ้านได้อย่างเดียวครับ ส่วนที่ปิดคือบรรดาร้านนวดครับนวดสปานวดแผนไทยคลินิกเสริมความงามปิดครับ สวนสาธารณะเปิดได้แค่สองทุ่ม ห้ามจัดกิจกรรมเกินห้าคนขึ้นไปและให้เรียนออนไลน์อย่างเดียวเท่านั้น ย้ำว่ามาตรการนี้เริ่มวันจันทร์ที่สิบสองนะครับ ขณะที่ระบบขนส่งนะครับเรื่องของการเดินทางข้ามจังหวัดที่เขาขอความร่วมมือหรือว่าห้ามเดินทางข้ามจังหวัด จะเริ่มก็คือวันพรุ่งนี้ครับวันที่สิบครับ ดังนั้นคุณจะเห็นระบบขนส่งมวลชนนะครับค่อนข้างที่จะเดินทางไปลำบากมากยิ่งขึ้นคุณจะเห็นนะครับจังหวัดรอยต่อที่เป็นจังหวัดหกจังหวัดไปจังหวัดอื่นจะมีด่านมากยิ่งขึ้นนะครับ มีการปรับแผนเรื่องวัคซีนด้วยนะครับสำหรับวัคซีนที่จะมาก็คือไฟเซอร์หรือว่าแอสตราเซเนกานะครับจะปรับให้กับผู้สูงอายุแล้วก็เจ็ดกลุ่มโรคเสี่ยงนะครับรวมถึงคนที่มีความจำเป็นต้องเดินทางไปเรียนในต่างประเทศหรือว่าเป็นชาวต่างชาติที่สูงอายุและอยู่ในประเทศไทยนะครับขณะเดียวกันก็จะฉีดไฟเซอร์ให้กับบุคลากรทางด้านการแพทย์เพิ่มเป็น boost เข็มที่สามนะครับ และจะมีการตรวจเชิงรุกโควิดในพื้นที่หกจังหวัดนี้มากยิ่งขึ้นนะครับจะมีจุดบริการในการตรวจโควิดให้บริการอยู่ ปรับแผนกระจายวัคซีนให้กับผู้สูงอายุและเจ็ดกลุ่มโรคเสี่ยงครับตามนี้แค่นี้สั้นๆครับ
และข้อมูลล่าสุดประกาศจากศบคนะคะ ได้ประกาศบอกว่าขยายระยะเวลาสถานการณ์ฉุกเฉินไปอีก สอง เดือนนะคะ เริ่มสิงหาคมถึง สามสิบ กันยายนนี้นะคะ ขอบคุณข้อมูลจากเพจศบคของรัฐบาลนะคะ อย่างไรก็ตาม ขอให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ ที่อยู่ในพื้นที่ สิบ จังหวัดนี้นะคะ ก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ